อันดับแรกนะคะ เราจะตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ด้วยไฟปานกลางนะคะ แล้วก็ตั้งหม้อน้ำไปพร้อมกันด้วยนะคะ เดี๋ยวรอกระทะร้อนแป๊บหนึ่ง นะคะ เมื่อกระทะร้อนดีแล้วนะคะ เราจะนำเครื่องนะคะ เป็น หัวหอมนะคะ ข่า แล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปคลุไปคั่วนะคะ ให้เริ่มจากข่าก่อนนะคะ เราจะค่อยๆใส่ไปทีละอย่างนะคะ เราสามารถคั่วพร้อมกันได้นะคะ ขออนุญาตใส่พร้อมกันก่อนนะคะ ตามด้วยหอมแดงค่ะ เพราะว่าสองอย่างนี้นะคะ จะเป็น สิ่งที่ สุกได้ช้านะคะ เราต้องคั่วจนหอมเลย นะคะ ตะไคร้แล้วก็ ใบมะกรูดนะคะ ใกล้ได้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่พริกค่ะ ลงไปคั่วด้วยนะคะ อ่าแล้วเราก็ได้ กลิ่นของเครื่องเทศเหล่านี้นะคะ ขึ้นมาแล้วหอมแล้วนะคะ สีก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ ต้มยำกับต้มโคล้งแตกต่างกันตรงที่ ต้มโคล้งเนี่ยจะใช้เครื่องของต้มยำเนี่ยมาเผาก่อนให้เกิดกลิ่นหอมก่อนนะคะ แล้วก็ให้รสเปรี้ยวจากน้ำมะขามเปียกไม่ใช่มะนาวเนาะ อ่ะ อันนี้เสร็จแล้วปิดไฟนะคะ รอก่อนนะคะ อ่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้น้ำของเราก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยว รอ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ ใส่มะขามเปียกลงไปนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวรอให้มะขามเปียกนั้นละลายก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่เครื่องปรุงอื่นๆลงไป อ่า ตอนนี้นะคะ มะขามเปียกก็เริ่มละลายแล้วนะคะ นี้เนาะ คนสักหน่อย นะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะใส่ เครื่อง เทศเครื่องปรุงที่เราเผาไว้นะคะ ลงไปเลย อย่างที่บอกนะคะว่า ต้มโคล้งนั้นจะ มีความแตกต่างจากต้มยำตรงที่ ตัวของเครื่องเทศของเขาจะต้องเอามา เผาให้หอมก่อนนะคะ รสชาติของเขาก็จะเผ็ดร้อนนะคะ แล้วก็จะเปรี้ยวจากน้ำมะขามเปียกไม่ใช่น้ำมะนาวนะคะ อ่า ตอนนี้น้ำของเราก็เดือดแล้วนะคะ แล้วนี่ก็คือปลาแห้งนะคะที่เราทำการล้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะฉีกนะคะเข้าไปใส่เนาะ ค่ะ ปลาแห้งที่เราล้างแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะฉีกใส่ลงไปได้เลยนะคะ โดยที่เอาก้างตรงกลางนี้ออกเนาะ ฉีกไม่ต้องชิ้นเล็กมากนะคะ ที่เราใส่ไปตอนนี้เนื่องจากว่าจะได้ให้ เนื้อปลานั้นฟูชุ่มน้ำนะคะ เวลาทานจะได้ไม่ แห้งแข็งจนเกินไป นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้มไปแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อให้ เนื้อปลานั้น ชุ่มน้ำขึ้นนะคะ เมื่อปลาของเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ มะเขือเทศนะคะ แบบนี้หั่นครึ่งก่อนนะคะ ลงไป ที่หั่นครึ่งเพราะว่า เขาจะได้ น้ำของมะเขือเทศนะคะ จะให้รสเปรี้ยวอมหวาน แล้วก็ รสชาติจะได้ออกมาด้วยนะคะ แล้วถ้าหั่นเล็กกว่านี้มะเขือเทศก็อาจจะเละได้นะคะ เราคนให้เข้ากันนิดนึง นะคะ แล้วก็ ปรุงรสนะคะ อันดับแรกก็คือเกลือค่ะ แบบนี้นะคะ ใส่ลงไปได้เลย เราจะใช้ดอกเกลือนะคะ เพราะว่าดอกเกลือเนี่ยจะมีรส เค็มอมหวานนะคะ จะทำให้แกงของเรานั้น หวานอร่อยไม่เค็มจัดจนเกินไปนะคะ แล้วก็น้ำน้ำปลาค่ะ นี่นะคะ ลงไปนิดนึง ค่ะ แล้วก็ถ้าใครชอบเผ็ดนะคะ สามารถเติมพริกป่นได้นะคะ แบบนี้ อันนี้น่าจะเผ็ดแล้ว ใส่ไปนิดหน่อย อืม เดี๋ยวเราต้มต่อไปจนกว่ามะเขือเทศของเรานะคะ จะ เปื่อย แล้วก็ชิมรสด้วยนะคะ ค่ะ ก็เมื่อรสชาติดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ เห็ดลงไปนะคะ แบบนี้ อืม กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวเค็มนะคะ แล้วก็เผ็ดร้อน แล้วก็หอมเครื่องเทศนะคะ แล้วก็เมื่อเห็ดสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ ผักชีนะคะ ใบเลื่อยลงไปค่ะ กับต้นหอม หั่นท่อนนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ สำหรับ ต้มโคล้งนะคะ ก็สามารถปิดไฟได้เลยนะคะ